Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะครับคนดูที่เพิ่มเติมความห่วงใยนะครับนี่พี่ก็จะมาโชว์ตึงโชว์ก๊อตกันอีกแล้ว อื้ออื้อยิงโชว์สักหน่อยโคตรได้โคตรเอาโคตรอันตรายอะคนดูว้าววิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะพอโหลดมาเล่นกันได้นะครับ มูฮ่าฮ่าเอาล่ะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับนอนๆพี่ก็ไม่อยากจะมูอะไรมากมายเท่าไหร่หรอกนะครับคนดูเออเดี๋ยวให้คนดูตัดสินกันเอาว่าพี่โคกโหดขนาดไหนอ้าวกูอยู่ไหนเนี่ย วัตถุฮิก เย้โคตรได้โคตรเอา โอเคเอาหน่อยเพื่อน มาเว้ยมาเว้ยลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครอยากโหลดมาเล่นนะครับไปโหลดมันได้ ไม่โผล่โอ้โหเยอะเลยตรงนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห บีเยอะเลย กูแตกเลยทีนี้เมื่อกี้นี้
发现敌人，
เยอะจัดเยอะจัด
多名敌人，
โอ้โหปืนอะไรมันอะ โอ้ยเพื่อนเราแม่งแตกรัวๆเลยว่ะ สวย
多名敌人，
สวย
落在中区，
เฮ้ย
最后一人，
ว้าเรียบร้อย
攻方获胜。
ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนอันนี้พี่อดีตแพทนะคนดูแพททินัม
替身
มา ถึงเวลาลั่นถึงเวลาลั่น สวย sniper ลั่นมาแล้วจ้า วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างนะคนดูนะส่วนใครอยากเติมนะไปเติมได้ที่ Richman Shop นะครับคนดูนะ อ้าวเรื่อง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหลายคนบอกว่าพี่โค้กเป็นเอฟเฟกต์กดเกินยังเลยวะกดเอฟเฟกต์เยอะเกิน มา
告诉我目标在哪儿？必须发现
วงหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ หัวไปหนึ่งอยู่พอได้แรก อ้าวอ้าว ทำไมเพื่อนเราตุยบ่อยจังวะ เรียบร้อยอย่างงี้ ขวาโดนคนดู
最后
เฮ้ย
再见了，先生。
มันเหมือนมีแต่พวกฝึกหัดเล่นยังเลยวะ น่าเห็นไหม
攻方获胜。
อะไรวะเฮ้ย สองมิตรทำไมมันง่ายจัง พี่ครับทำไมสองมิตรมันง่ายจัง
奉献我会索取，不然太
หมดเลยกูตัง
上子弹。
รอบนี้ไม่รู้มันจะวิ่งมุมนี้อีกไหมนะคนดูนะ ถ้าวิ่งมุมนี้นี่เหงาเลย แบบเมื่อกี้นี้ ไอ้มุมเนี้ยผมยิงได้อยู่คนดู มาอีกสักรอบ ปึ๊บ
目标在哪儿？
กลางนะนี่
没了，在 B。
โอ้โหไม่แตกแม่งใส่เกาะ
你以为
ล่างเพื่อนล่างนั่นแหละ สวยแจ๋วแจ๋ว
剩一名敌人。
บีบีบี มึงเดินไปไหนกันวะ เอาเรื่องเอาเรื่อง อย่าชุบเด้อไอ้นาย อืมปืนเป็นโคตรเท่ ปืนโคตรได้อะ
我来治疗。
สวย
为你疗伤。
เฮ้ยเฮ้ยที่เดิมเลยนี่
爆能器已部署。
นั่นแหละ โอ้มึงยิงกันไม่โดนจริงๆเหรอวะ เรียบร้อยคนดู สวย แจ๋วแจ๋ว
倒行逆施，
เออให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
守方获胜。
ผมไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไหมนะคนดูนะ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนมุมไหม
他们应该嚣张不起来了。
โอ้ เราซื้อนี้ไม่มีเงินเลยว่ะ
上子弹。
รอบนี้อาจจะวิ่งมุมเดิมนะครับ หรือไม่ก็วิ่งมุมใหม่ มา <laughs> ว้า มาเว้ย skill ไปก่อนครับวางเกาะ
想玩是吧？我奉陪。
กลางไม่ออกไปกลางออก E วิ่งเนี่ยคนดูผมไปละ
没事。
多
วิ
最后一人，
เอ้ยอะไรมาน่ะ
完美团灭。
แล้วก็ skill ตรงไหนบ้างเออ เฮ้ย
我的大招好了。
这下我知道
ยิงไม่ทันเลยคนดูเมื่อกี้นี้
有多烦人。
มาถึงเวลาทีนั้นที่เราต้องเล่นปืนนี้ โอเครู้เรื่อง แม่งมันวิ่งดีว่ะมันวิ่งดีมันวิ่งกลางดีมันวิ่ง A ดีมากเลยนะผมไปเฝ้า A ดีกว่า ฝั่งนั้นมีคนเก่งอยู่นะครับไอตัวเมื่อกี้นี่แหละมาเว้ยมาเว้ย
告诉我目标在哪儿？
E ไม่มีโอเค B B
前往 B 区。
นี่มึงโดนกู เฮ้ย แม่งไม่แตกโอ้โห กูรู้ว่าเลยทีนี้ สวยเพื่อน
漂亮，多谢。
มาแล้วครับมาแล้วครับ
嘿，你惹毛我了！最后一人，爆能器落在 B 区，
เฮ้ย เฮ้ ย
王牌精锐。
อะไรอ่ะ ไอ้บ้าหูมันเข้าหัวทุกเม็ดเลย
晚上去吃火锅吗？
<laughs> ว่าไม่ใช่แล้ว โอ้คนดูเจอตึงมารอบนี้ เละเละเละเทะเลย เละจัดเลย โอ้ก็เวอร์เกินโคตรเวอร์คนดูเมื่อกี้นี้ เวอร์เกินหัวหน้า ชิวเปียะชิวเปียะ
司徒，下次不要玩幽灵。
告诉我目标在哪儿。
บีวิ่งไหม
爆能器落在中区。
กลางออกพี่ว่าน่าจะผมว่าน่าน่าจะ E หมดว่ะ
爆能器落在中区，还剩一名敌人。
สวยล่วง
这样应该就行了。
全员开花。
แจ๋ว
攻防转换前最后一回合。
มาดิมาดิ
反正等下就没了。
ก่อพันครับล่ำก่อนเลยทีนี้ ก่อสองร้อยโอเค พี่ว่ารอบนี้มันน่าจะเล่น E ว่ะ แต่เรากลับไปที่เดิม มูฮ่าฮ่า มีเงินซื้อ skin หน่อยนะคนดูพี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเลย <laughs> รายได้ YouTube ไม่ค่อยดีเลย ปึ๊บ
投入其中。
โอเคกลับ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  จำเลยตอนนี้จำเลย
爆能器落在A 区，找到你了。
制造掩体。
还剩一名敌人。三分灵魂。
小心这里。
สวย
守方获胜。
เอาเว้ยเอาเว้ยสลับฝั่งยัง โหช่องโพชึง
上半场我方最佳，
โอ้ฝั่งเราก็สูสีอยู่นะ
我方进攻。
แต่พี่เล่นไกลเกินนะพี่คุกเล่นไกลเกิน
的牺牲，我们必须承受。
แจ็คแจ็คแจ็คลุยแบม
上子弹，
ไปฮะกลับ
前往 A 区上子弹。上子弹，前往 A 区。
ลุยลุยลุย
喂，走了。
สวยสวย
多名敌人在 B。换子弹。
爆能器已部署，还剩一名敌人。
รอดูมุมนี้คนดู ผมไม่รู้มันจะโผล่ไหมสวย
完美团灭。
ยูฮูอ้าวเหลืองอ้าวเหลืองจะจัดโคตรตรึงโคตรได้โคตรอันตรายเลยครับพี่มูฮ่าฮ่าปืนไหนดีอันนี้ก่อนคนดูเบาๆไปก่อนครับสวยไปลุยเฮ้ยเกาะพันได้นี่ว่ะผมล่ำเลยเกาะพัน No eco ครับ no problem no eco ปึ๊บ skill
一击中，制造掩体，多名敌人
สวย
发现敌人，
สวยล่วง
已解决。
เก็บของ
还剩一名敌人。
มาเด้มาเด้
爆能器已部署。
B 区发现敌，发现敌人，在那边。
มาดิมาดิ สวยล่วง
攻方获胜。
ยูฮู เอ็งจะสู้ปืนนี้กับพี่เหรอน้อง
肯定会反击的，
ตอนนี้ผม eco นะครับคนดูปืนนี้มันดีอยู่นะครับ
大概。
เก็บไว้เก็บไว้ eco ก่อน อย่างน้อยมันก็ยิงแม่นน่ะคนดูอ่ะผมพูดเลย เออไม่ใช่ว่าปืนนี้ไม่ดีนะปืนนี้มันดีนะครับยิงแม่นด้วยนะ แจ๋วเลยแจ๋วเลย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
前进！
มาฮะ ปึ๊บ skill ไปก่อนสวย
目标在哪儿？
ไหวล่วง
毫无忌。
เฮ้อ
还剩一名敌人。
โอ้เลยดิ ลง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 
小心这里。
爆能器已部署，
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ สวยแจ๋วแจ๋วเพื่อน
攻方获胜。
เอาหน่อยเอาหน่อย
我的大招好了。
保持专注，胜利来之不易。
เจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะโดนเข้าไปปุ๊บปุ๊บ เจ็บจัดอะ
在装弹。
ไปครับนี่ถึงเวลาเอาปืนเทพแล้วมานะ อ้าวเรื่องอ้าวเรื่อง ดูผมเล่นกลางก็ได้อย่างนั้นนะ
继续压制他们。
全面启动，组建火力。发现敌人，
上子弹，必须有敌人！你惹毛我了！
โอ้ยเจ็บเจ็บ
绝对不战。
最后一人。
โอ้ยมันช็อตแรงไงว่ามันช็อตโดนหัวนี่มาคนดู มันเลยเข้าแรง นั่นแหละ สายล่างสายล่าง เออ กูจะรุด
守方获胜。
โอ้ยฝั่งนู้นมันเล่นเก่งอยู่นู่นเนี่ยสิบสิบเก้าตายหกอ่ะ นี่นะผมผมมี ulti แต่ผมไม่ได้ใช้เลยว่ะเมื่อกี้นี้
奉献我索取。
eco ดีกว่าไหม
在装弹。
ปืนนี้แล้วกันคนดูพอได้สวนหน่อย
在装弹。
ก็เราไม่มีตัวเล่นกลางนะครับเมื่อกี้นี้
专业的人做专业的事。告诉我，目标在哪儿？制造掩体。这是我的决斗。
โดนไหมไม่โดนใครในห่ามเลย
上子弹。
โอ้ย มัวแต่ถือมีดเดิน อืมเพื่อนเราน่าจะดันช่วยนะเมื่อกี้นี้
为你疗。发现敌人。
สวยล่วง
最后一人，
ทำดีโอ้แม่งดักหมดเลย
守方获胜。
อีเนี่ยนะเล่นโหดเล่นในไอเนี่ยฝั่งมันนะครับที่หนึ่งเล่นโหด
优先解决贤者，
ฝีมือใช้ได้เลยนะครับ
免得有人卷土重来。
อือแล้วผมซื้อปืนเดิมแม่งก็หมดอีก ไปลุย มาฮะมาฮะคนดูลุยกันต่อ
一击中。
สวย
制造掩体。
เฮ้ย
还剩一名敌人，攻方获胜。
สวย เฮ้ยเกือบแล้วนะคนดูมันเล่นพกทำไมวะไอเนี่ย
赛点。
เล่นพกทำไมวะ <laughs> ไอ้ลากหัวคมๆเนี่ยเล่นพกทำไม ไปลุยกันต่อลุยกันต่อโอ้โหเกมนี้นานอยู่นะเนี่ย คนดูพี่พูดเลย เล่นยากจัด อ้าวเหลืองอ้าวเหลือง ไปฮะ
放手去干吧，瑞娜。
想玩是吧？我奉陪。
มาดิ
先
สวย
敌人前压了，抱歉。
总结火力。
สวยล่วง เย้ ว้าเป็นไงล่ะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้กันนะสำหรับเกม
攻方获胜。
Valorant Mobile นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่สนใจไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า